คุณผู้ชมดูนี่สิผมหัวใหญ่ขึ้นมากๆเลยเนาะคุณผู้ชม หัวค่อยๆใหญ่ขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะทุกคน ดูหัวเบคอนคนนั้นสิ หัวใหญ่มาก คนนี้ก็เหมือนกันนะทุกคนดูสิว่าคนที่ใหญ่ที่สุดคือเท่าไหร่โอ้โห157โอเคครับผมน่าจะเป็นคนนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเขา157เนาะแล้วก็เป็นเบคอนที่มากที่สุดตอนนี้ โคตรสุดยอดเลยอะ ตอนดูสิผมน่าจะอยู่อันดับล่างๆเลยมั้งเนี่ย โอ้ไม่ใช่ล่างๆผมก็ แต่ก็ถือว่าเราต้องฟังไปนะคุณผู้ชมอะไรเนี่ยบวก1หัวทุกวินาที ถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะแพงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นขนาดหัวเนี่ยมันน่าจะแบบนิดเดียวเนาะคุณผู้ชมขนาดหัว ถ้าขนาดหัวเนี่ยมันแค่49 Robux ไง ดูซิ rebirth เท่าไหร่เอ่ย25หรอโอเคผมน่าจะเหมือนแบบนั้นเลยเนาะก็คือแบบที่ตัวเราจะค่อยๆใหญ่ขึ้น น่าจะเป็นคอนเซปต์เดียวกันเนาะก็คือแบบ มีคอนเซปต์เดียวกันคือ rebirth 25ต่อมาก็ต้องเป็น50ไม่ก็100แหละผมไม่แน่ใจเนาะ ซึ่งแบบนั้นนะผม rebirth ไปทั้งหมด5ครั้งแล้วเนาะ แต่แบบนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ rebirth เนาะดูสิ อันนี้คือเพิ่งจะมาเล่นจริงๆจังๆเลยนะคุณผู้ชม แล้วมันก็จะมีแบบแนวนี้อีกหลายๆแบบเลยเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยก็อาจจะมีเนาะ คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละส่วนการรับของ gift ต่างๆมันก็ เหมือนเดิมเนาะ ทุกอย่างคือเป็นคอนเซปต์เดียวกันเลยคือมี gift มีขนาดหัวมีหัวอะไรเนี่ยเสีย Robux เท่ากันหมดเลยเนาะแล้วก็ rebirth เนี่ยก็ rebirth เหมือนกันเลยเนาะถ้าเป็นรอบแรกก็แค่25คือร้อยครบ25ก่อน แล้วเราสามารถที่จะกด rebirth ได้1ครั้ง สมมติ200แล้วก็ต้องรอให้ครบ200ก่อนแล้วเราถึงจะสามารถ rebirth ได้ ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4เนาะ คอนเซ็ปต์ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันเลยเนาะทุกคนแบบนี้กับอีกแบบกับแบบอื่นที่เป็นแบบคล้ายๆ กันนะ แบบค่อยๆสูงขึ้นค่อยๆใหญ่ขึ้นทุกวินาทีแบบเนี้ย คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับผมขอบคุณมากครับ